ได้กินผ้าเบรกผมต้องจอดก่อนเพราะมันชันมาก อันตราย แล้วครับได้เวลาแล้วครับผมบ่าย 3เมื่อกี้ก็อาบน้ำงีบไปนิดนึงแล้วขึ้นห้วยโทนกันครับผม ห้วยโทน ถนนดีมีเซเว่น อาจจะ พบ ชื่นใจนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไปไหนกันครับ ไปไล่ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงนะครับ5 โมงเย็น อากาศก็จะประมาณ นู่นหมู่บ้านอยู่ข้างบนนู้นเลยครับผม บ้านสวยครับเป็นบ้านทรงเก่าโบราณทั้งนั้นเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเขาเผ่าลัว ข้ามไปฝั่งนู้นนิดเดียวก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วครับผมสปป.ลาว นู้นฝั่งเขาอีกฝั่งนึง ผู้ร่วมชะตากรรม ที่มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับ
กรุงเทพครับผม กรุงเทพส่งเข้าประกวดครับผม ตอนนี้ก็ห้วยโทนทางชันเอาเรื่องอยู่ครับ แต่หมอกสวยมากครับทุกคน สุดท้ายเราก็มาถึงนะครับพี่ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมผมขึ้นมาเมื่อกี้ขึ้นแทบจะไม่รอด นี่แหละครับที่ทำให้ผมขึ้นมาช้าเพราะมันหนักมากผมเอาช้างมาด้วย2 ตัว อ้าวเบียร์ปลอม ไม่มีน้ำ
อย่างน้อยก็มีผู้ร่วมชะตากันเยอะ
เทแล้วครับผมหนึ่ง เทแล้วครับหนึ่ง มาอีกสองครับ กำลังทยอยขึ้นกันมาเรื่อยๆครับผม เอาแล้วเอาแล้วทุกคนครับเอาครับผมเอาใจช่วยเอาใจช่วยครับผมเอาใจช่วยครับ เอาแล้วดุนไม่ได้ขับล้มกับเขาทำไม คนยืนเชียร์ยังลื่นเลยคิดดูครับ
จอดตรงนั้นเลยอ่ะ
ดูในภาพเหมือนไม่ชันนะครับทุกคนแต่มันชันมากครับผมหมอกกินเขาหมดแล้ว อ้าวเพื่อนกรุงเทพผมหายไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน เพื่อนกรุงเทพผมเป็นไงครับพี่
ถึงว่าเลยนะขั้นบันไดก็เลยจอดรอ
อ๋อยังนี่นะขั้นบันไดยังไปอีกหน่อยข้างล่างไป ใจกินเบรกไหมนะครับ ผมได้กินผ้าเบรกผมต้องจอดก่อนเพราะมันชันมาก อันตราย สวยมาก ชาวบ้านเขาใช้ชีวิตอยู่เขาชินมากนี่ไงเพื่อนกรุงเทพผม มาแล้วผมมาแล้วครับพี่เมื่อกี้ผมพักเบรกอยู่พี่ ขั้นบันไดบ้านห้วยโทนครับผม ไม่อยากจะลงนะครับ สันเขาอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งข้ามไปก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านครับ วันนี้ก็ ห้วยโทนหมู่บ้านห้วยโทนก็ปิดไว้แค่นี้ครับผม สวยมากแทบจะไม่อยากลงแต่เดี๋ยวก็ลงแล้วแหละครับ รอแสงใกล้หมด แสงสุดท้ายใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราก็ลงกันแล้วครับผม คลิปนี้ก็ปิดไว้แค่นี้ครับผม